สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี วันนี้วันที่ 8 เดือน 8 ปี 65 กับแนวทางฮานอยวันนี้สูตรมัดรวม 4 นอยครับผม ก่อนจะไปชมวันนี้ เราจะมาสรุปผลของวันที่ 7 กันก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้างผลที่คำนวณมาว่ามีเข้ามีหลุดหรือว่าใกล้เคียงขนาดไหนเรามาดูกันนะครับผม วันนี้ เชฟหนุ่มให้ไปที่เด่นที่ 0369 เฉพาะกิจออก 395 กับ 57 5775 นี่ไม่มีครับผมไม่เข้าเลย ส่วน 395 95 เชฟหนุ่มไม่มีครับไม่ถึงดูดิ ถึงแค่ 94 ทำไมมันไม่มาถึง 94 มันไปออก 95 เฉียวอีกแล้ว ส่วน 5445 ก็ไม่มี มีแต่ 35 มีแต่ตัวเฉียวๆเลยวันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ส่วนตัวนี้ 39 ดูดิเชฟหนุ่มมาถูกทางแล้วนะ 391 มันออก 395 ดูทำไปได้ เข้า 3 เข้า 9 แต่มันทำไมไม่เป็น 391 มันมาเป็น 395 เนาะ โหน่าเจ็บใจจริงๆ อันนี้ก็ 930 ดูดิ มันผิดไปอย่างละแต้มจริงๆเลยเนาะ อันนี้ก็ผิดแต้มเดียว แล้วมาถูกทางด้วย 39 ด้วย แต่มันเป็น 391 อันนี้มันเป็น 395 ส่วนรอบพิเศษออก 852 กับ 54 อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตายสนิท ไม่เข้าสักตัวเลย ส่วนรอบปกติมาอีกแล้วครับท่าน 395 ดูหวยบ้าอะไรออกตัวเดิม 3 ตัวตรงๆเลย 395 มาแต่ 2 ตัวนี้ ตาย 5 ส่วน 04 มาตรงๆครับ มาช่วยกู้ชีวิตไว้ 0440 00 04 ตรงๆเนาะ ส่วนรอบVIP ออก 283 กับ 8448 มีแต่ 38 ตัวเน้น ผิดแต้มเดียวอีกแล้วส่วน 83 นี่เข้าตัวกลับ 8338 ตัวเน้นตัวกลับนะครับผม ยังดีมาช่วยชีวิตไว้ 2 คู่ 2 ชุด พรุ่งนี้ เราจะมาตามกันต่อล้างแค้นมาให้ได้ พรุ่งนี้เชฟหนุ่มว่ามันต้องเบิ้ลแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหน ก็ สำหรับFC ท่านใดที่ มองหากับข้าวหรือว่า หาน้ำพริกไปทางกับข้าว อันนี้เชฟหนุ่ม แค่บอกเฉยๆนะครับว่าเชฟหนุ่มทำขายอยู่แต่ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะครับผมเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะให้ไลน์ไว้ ที่ ตรงใกล้ๆจะจบคลิปเนาะนี่อันนี้เชฟหนุ่มทำขายนะครับเดี๋ยวจะให้ดู น้ำพริกกากหมูเชฟหนุ่มภูทร นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ ซองละ50 บาทเชฟหนุ่มทำเองครับ ทำเองปรุงเองทุกอย่าง น้ำพริกกากหมู ซื้อ4ห่อแถม ธูป1อันนะครับธูปจุดธูปรัฐบาลไทยครับธูปไอ้ไข่ครับนี่ครับแถม ถ้าซื้อครบ4ห่อเนาะเชฟหนุ่มก็จะแถม ธูป1อันห่อละ50บาท4ห่อขึ้นไป ถึงจะได้ธูปนะครับ4ห่อนี้ได้ธูป1อันแล้วก็ได้ธูป1อันแล้วก็จะได้4ห่อ5ไม่ใช่4ห่อ50ห่อละ50 4ห่อ200หรือว่าใครไม่เอาถึง4ห่อเอา2ห่อแต่ไม่ได้ธูปนะครับแต่ก็จัดส่งค่าจัดส่งนี้จ่ายเองนะครับเชฟหนุ่มไม่จ่ายให้ค่าจัดส่งถ้า เป็นของบริษัทจัดส่งบางบริษัทก็จะประมาณ30กว่าบาทแต่ถ้า4ห่อเนี่ยเชฟหนุ่มประมาณ เชฟหนุ่มจะออกค่ากล่องให้ก็ประมาณ50บาทค่าส่งครับเบ็ดเสร็จคือถ้าสั่ง4ห่อก็คือ250ทักในไลน์ได้เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะให้ไลน์ไว้เนาะ ครับน้ำพริกกากหมูทานกับข้าวเจ้าข้าวสวย อร่อยมากครับเชฟหนุ่มทำขายนะครับอันนี้ทำขายมานานแล้วบางคนไม่รู้นะว่าเชฟหนุ่มมีงานประจำของเชฟหนุ่มอันนี้เป็นงานเขาเรียกว่า หารายได้เสริมครับช่วงหลังเลิกงานนะเชฟหนุ่มก็ทำทุกอย่าง น้ำพริกกากหมูครับผม มีโลโก้ของตัวเองทำมานานแล้วครับ โอเคครับไปครับให้ ตามแนวทางของเราต่อกันเลยอันนี้เป็นแค่โฆษณา <laughs> คั่นรายการมาครับมาของเราเลย ก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านเลยบางทีรำคาญนะแต่เชฟหนุ่มก็ไม่ได้มาเปิดรับ หรือว่า ยังไงอะไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไปเรียกร้องค่านู่นค่านี้เชฟหนุ่มก็ทำของเชฟหนุ่มหารายได้เสริมเนาะ มาครับเอาตัวเลขเราดีกว่าพูดมากน่าเบื่อ วันนี้เด่นที่1ครับผม เด่นที่1แล้วก็2 4 7วิ่งลูดนะครับเมื่อวานวิ่งลูดของเราก็เข้า9เนาะ วิ่งลูด ที่7นะครับวันนี้7กับ1สามารถวิ่งลูดได้นะครับ2ตัวนี้7กับ1นะครับ วิ่งลูดได้นะครับทั้ง2ตัวเลยเชฟหนุ่มคำนวณมามันเด่นทั้ง2ตัวแหละแต่เชฟหนุ่มตัดสินใจเอา7เนาะ จัดชุดให้ก็จะเป็น1 2มันต้องมาแล้วล่ะ1 2 1 3 1 4แล้วก็1 5นะครับ ส่วน2ก็จะเป็น 2 4 2 6 2 7แล้วก็28นะครับ28นี่ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ส่วน 4 ก็จะเป็น 4 6 4 7 4 8 แล้วก็ 49 นะครับ ส่วน 7 ก็จะเป็น 7 9 7 0 7 1 แล้วก็ 7 5 นะครับผม ครับชอบชุดไหนก็ดูเอา คู่เบิ้ลก็จะเป็น 1 1 2 2 4 4 แล้วก็ 7 7 นะครับ วันนี้มีสิทธิ์เบิ้ลมากๆครับเมื่อวานไม่เบิ้ล ชุด3ตัวก่อนพลาดไม่ได้ชุด3ตัวแม่เฉียวตลอดมันต้องแตกสักวันนะแต่ต้องตามไปเรื่อยๆตัวละนิดตัวละหน่อยก็ยังดี วันนี้จัดไปที่7 4 1 กับ 4 1 แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อะไรข้างหน้าดี เอา5 5 8 2มันนี่ชุดนี้ แล้วก็ 9 7 5 วันนี้ ตามนี้ครับวันนี้ ส่วนวันนี้จัดให้เด่นละ1ชุดเหมือนเดิมครับจัดไปที่ 15 27 47 แล้วก็ 71 นะครับ วันนี้เชฟหนุ่มชอบชุดนี้นะส่วนคู่เบิ้ลจัดไปที่ 77 ครับผมชอบชุดไหนก็ลองเป็นพิจารณาดูยังไม่หลุดแต่ว่าเข้าน้อยเมื่อวานมันเฉียวตลอดเลยนะ น่าเสียดายจริงๆเลยส่วนลาวก็จะลงให้นะครับรัฐบาลลาวใครที่ตามเชฟหนุ่มก็เข้าล่างมา2งวดติดแล้วนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็เหมือนเดิมครับก็ฝากไว้เดี๋ยวเชฟหนุ่มขอให้ดูชัดๆนะก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่ สนใจ น้ำพริกไปทานกับข้าวหรือผักสดนะครับ ทำเองครับผมปรุงเองไม่ได้รับมาจากไหนเชฟหนุ่มทำเองครับ อร่อยครับกรอบอร่อย น้ำพริกกากหมู ทานกับข้าวก็อร่อยทานเป็นสำหรับคอนักดื่มเป็นกับแกล้มก็แจ๋วครับ กับ ดูคลิปไปด้วยดูตัวเลขไปด้วยทานกับข้าวไปด้วยกับน้ำพริกอร่อยอร่อย ทำขายครับผมห่อละ50 บาท4ห่อ200แถมธูปไอ้ไข่1งวดประจำวันที่แต่ว่าสั่งก่อนวันที่10 11นะครับผมเพราะว่า12 13ส่งมันก็ไม่เกิน3วันก็ถึงแล้วบางทีวันส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงอะไรประมาณเนี้ย คือต้องสั่งล่วงหน้าแล้วเชฟหนุ่มก็จะทำใหม่คือทำไม่เยอะครั้งละ 30-40 ห่อเพราะว่าทำหลังเลิกงานก็ทำสดๆใหม่ๆ ก็สั่งได้นะครับอร่อยครับรับรองใครที่เป็น FC เชฟหนุ่มก็ลองสั่งได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าหวังว่าคงไม่เบื่อกันเนาะมีโฆษณาของเป็นของตัวเอง <laughs> ขายไปด้วยนะเนี่ยครับโลโก้ของเชฟหนุ่มเอง เชฟหนุ่ม ภูทรครับผมภูทรนี่บางคนถามว่าอะไรเชฟหนุ่มก็จะประมาณว่าเชฟหนุ่มชอบทำกับข้าวแล้วก็จะเป็นแบบ แล้วก็เลยแบบเพื่อนเรียกเชฟเชฟก็เลยเชฟหนุ่มเชฟหนุ่ม ก็ภูทรนี่ก็เป็นเชฟบ้านๆเชฟแบบทำกินแบบบ้านๆง่ายๆแต่อร่อยครับผมโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้เฮงอ๋อลืมสำหรับท่านที่ จะติดต่อหรือว่า จะสั่งน้ำพริกเนาะเชฟหนุ่มเขียนให้แป๊บหนึ่ง เชฟหนุ่มเขียนให้เอาไว้ข้างล่างนี้แล้วเนาะ เชฟหนุ่ม0เบอร์โทรเชฟหนุ่มนะครับผม 0886836281นะครับอันนี้โทรนะครับ ส่วน LINE นะครับ ID นะครับ ID LINE ก็ 0879665605 ทักทายกันได้นะครับผม ก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับท่านที่สนใจก็ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ